ครับผม ก็ มาดูบรรยากาศทุ่งนานะครับผมอันนี้รถ เขาจะมาขนข้าวให้นะครับผมก็ เกี่ยวข้าว ตอนนี้ก็เวลามืดแล้วนะ แต่ว่า แม่ทำไมกล้องเห็นเนาะ <laughs> อันนี้ข้าวผม ก็นามีไม่กี่ไร่หรอกมีแค่3 ไร่เองก็เหลือ2 ไร่2 ไร่ครึ่งนะไออีกส่วนหนึ่งก็ถมที่หมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นนาน้องสาวเขาให้ทำปีนี้3 ไร่ มื้อเช้าด้วยว่ามื้อเช้า
ครับ
โอเคเดี๋ยวกันว่าคอย
มื้อเช้าข่อยพึ่งเขาซอยแม่ตาน้อยแล้วก่อน
โอเคเดี๋ยวจะไปเอื้อนเนาะไปบอก
ครับ
อันทุ่งนา พอดี น้องเมื่อกี้ที่มาทำงานด้วยนั่นแหละ จะไม่ขนชมเริ่มขนไปแล้วว่า ไม่มีน้ำเพราะว่า จะแล้งแล้วก็ต้องขนไปที่บ้าน เดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวข้าวกันครับผม แล้วครับผมตอนนี้เกี่ยว เสร็จแล้วหนึ่งงานกับงานโน้นนะ ได้20กระสอบ งานนี้แล้วก็งานโน้นได้20กระสอบแล้วก็อีกงานนี้กำลังเกี่ยวอยู่ครับผม แต่ว่าปีนี้นะ การทำน้อยเดี๋ยวได้เยอะเนาะ <laughs> ปกติตรงนี้ อันนี้ก็ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้แหละตรงนี้ปรับที่ดันดินถมแล้วก็ไม่ทำนา อันนี้ว่าจะเอาไว้ปลูกอะไรนะครับผมปลูกอะไรยังไม่รู้ <laughs> ชมก็เริ่มทยอยขนกลับบ้านนะเริ่มทยอยขนกลับบ้าน โอ้ยไหมตะวันตกดินแล้วครับผมตะวันตกดินแล้วเด้อตะเวนตกดินเนี่ยครับอีสานจะเห็นว่าตะเวนตกดินเนี่ย อันนี้รถ เกี่ยวตรงนี้เสร็จนะอันนี้งานสุดท้ายแล้วนาผมมีแค่3 งานเองนะแค่นี้แหละ แล้วก็ ตรงโน้นจะเป็นนาของน้องสาวนะน้องสาวมีอยู่3 ไร่น้องสาวให้ผมทำปีนี้เพราะว่าน้องสาวก็จะทำนาตัวเอง ที่บ้านสามีนะครับผม อันนี้ก็ปล่อยให้ผมทำปีนี้ อันนี้ก็รับเกี่ยวกันอยู่ เกี่ยวแล้วก็จะ ทยอยขน โดยรถคันโน้นอยู่ตรงนู้น นะครับผม เดินกลับมาหารถก่อนว่าจะเอารถ ออกไปเอาไฟ มาให้ รถเกี่ยวข้าว พอดีไปไม่ได้ ทางปิด <laughs> ได้เกี่ยวบ่ ขาลงไงบ่ อันนั้น เดี๋ยวพาไปทักทาย พาไปทักทาย <laughs> จะให้เบิ่งแน่เขาเกี่ยวเขาตัวบ่ สวัสดีครับมาสิสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ อันนี้เหลน ลูกชายของหลาน นั่นหลานไปแล้วอันหลานคนโตเดินไปแล้วหนุนหลานคนโต อันนี้ หลานตะไคร้ไหนมึงหนาหลานตะไคร้เนี่ย
บ่
ไอ้มึงหนาเนี่ย
FC สิหลาย
หลานตะไคร้นี่งามเพียงไหนเป็นบ่ อันนี้เป็นหลานตะไคร้หลานไทยคนโต บ่ให้เบิ่งหนาเบิ่งงามเพียงหน้ามันโอ้ยหวงมากเลยเลย โว้ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้มา เท่านี้ครับผม เดี๋ยวก็จะได้ขนข้าวกลับบ้านครับผม ประมาณนี้ครับผมก็สวัสดีครับผม